มาถึง EP ที่ 4 จนได้อะทุกคนคือก็ยังเยอะเหมือนเดิม <laughs> เพิ่งจะรับหมดไปเมื่อวานนะเยอะอีกแล้วเหรอ นี่ค่ะ FC ฮะอุ้ยน่ารักอ่ะใส่ให้ดู <laughs> อีกแล้วเหรอ <laughs> อันนี้มันตาสุดลวดออกมาเยอะกว่าเดิมอีก ใส่ด้วยนะคะ ว่าแต่พี่กี้ชื่ออะไรคะ ให้นะคะพี่กี้ลองใส่หน่อย อีกแล้วเหรอ จับกินไปน้องแมว น้องแมว ดูดิดูมันทำตาแป๋วๆดูดิ นึกถึงเมียตัวเองเลย ใส่ให้ดูหน่อยค่ะ อีกแล้วเหรอ ตะเกียบอีกแล้วเหรอ ใส่ให้ดูด้วยนะอุ่นไม่งั้นงอน อย่าดิ เนี่ยชอบแกล้งกันเอ๊ะ อุ๊ยไอ้นี่น่าสนใจนะเอ้ยไม่ได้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  ส่วนลวด ใส่ให้ดูหน่อยโอ้ยอันนี้ออกแนวน่ารักอันนี้ออกน่ารักโอ้ย น่ารักเกินปุยมุ้ยลองค่ะพี่ อุ้ย อะไรวะน่ะรถอะไรวะจะบอกแล้วใส่บนตัวกูเนี่ย โอ้ยนั่งเหรอเอ้ยเท่อะอุ้ย อุ้ยเท่อุ้ยขอบคุณนะคะอุ้ยเท่อะชอบชอบชอบ มันเหมาะกับพี่มาก <laughs> พี่เข้าใจว่าพี่เป็นหมาพี่แต่พี่เป็นหมาพันธุ์ไซบีเรียนไม่ใช่หมาพันธุ์ พี่อยากสิเป็นแมงคามสีรุ้งบอกค่ะ <laughs> เมื่อวานนี้แมงคามสีดำไปวันนี้เป็นสีรุ้ง <laughs> โอ้ย เติมเซมาเพื่อคุณกี้เลยนะคะเอ้ย อุ้ย น่ารักอ่ะ <laughs> ไอ้ปั๊ปปี้ ลองใส่ให้ดูหน่อยค่ะอยากออกช่องด้วยค่ะ โอ้โหเหี้ยจะไปปีด <laughs> ให้ค่ะพี่บอด <laughs> ใครเก่งไม่มี FC ไหมค่ะชอบเสียงขำพี่มากค่ะ ไม่อยากกดไปดูไม่อยากกดก็ไปดู สักหน่อยสักหน่อย ให้ค่ะ ลองใส่ให้ดูด้วยนะคะ เฮ้ยหล่อ อ่ะ เฮ้ย น่ารัก ฮะ เจ้าไปฟาดหัวเมีย โอ้พระเจ้า อะไรวะเนี่ย เฮ้ยหล่อเท่ หล่อเท่มาก โอ้พระเจ้า งูรัดคอเหรอ?